สวัสดีครับผม Raipaday เกษตรกรสี่ขาครับ ครับวันนี้ก็มาพ่นปุ๋ยพ่นยาทุเรียนนะครับ วันนี้ก็จะมา พามาชมนะครับว่าพ่นอะไรบ้างนะครับ หลังจากที่แต่งกิ่งเสร็จเรียบร้อยนะครับผม นี่ครับ ครับเดี๋ยวจะพาชมต้นที่แต่งเสร็จแล้วให้ชมอีกคลิปหนึ่งนะครับ วันนี้จะพ่นยาก็เลยขอทำคลิป นะครับถือว่า แชร์ประสบการณ์นะครับ ที่จะพ่นยาวันนี้นะครับ ตัวแรกเลยก็เป็นยาเชื้อรานะครับ ผมนี่ครับ ก็เป็น copper oxychloride นะครับผม เป็นยาเชื้อรานะครับพ่น ต้นเขานะครับพ่นต้นพ่นดิน นะครับพ่นตามกิ่งนะครับ ผมเผื่อว่ารอยแผลที่เรา ตัดแต่งกิ่งนะครับ ผมมีแผลจะได้ป้องกันเชื้อราไปด้วยนะครับ แล้วก็ ตัวที่สอง นี่ครับ ปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยน้ำซื้อมาตอนติดลูกเล็ก ๆ นะครับ แต่ใช้ไม่หมดก็เลยเอามาใช้ด้วยนะครับยี่สิบเอ็ดเจ็ดเจ็ด นะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวช่วยกระตุ้นยอดด้วยนะครับ ผม ยี่สิบเอ็ดเจ็ดเจ็ด แล้วก็ตัวนี้นะครับ ผม โอซีวิตอันนี้ใช้ไม่หมดนะครับ สาหร่ายทะเลนะครับ ใช้ไม่หมดก็เอามาใช้ด้วยนะครับ แล้วก็ ยาฆ่าแมลงนะครับ ยาฆ่าแมลงผมใช้เป็น เหม็นมากไม่อยากจับนะครับ ยาฆ่าแมลง นี่ครับ ไดเมโทเอตนะครับผม ไดเมโทเอต เหม็น แค่นิดเดียวก็เหม็นมาก ก็อะบาแมกตินนะครับ นี่ก็เหม็น นี่ครับ ก็เป็นอะบาแมกติน ครับ ก็กะจะ พ่นสัก หนึ่งรอบแล้วก็ห่างอีกสักอาทิตย์หนึ่งพ่นอีกรอบหนึ่งนะครับ พอมียอดแดงออกมาก็จะพ่นอีกรอบหนึ่งกะว่ายอดอ่อนงวดนี้จะพ่นสักสามรอบนะครับ พ่นรอบนี้เสร็จก็รอยอดแดงแล้วก็ ยอดแดงเสร็จหางดาบพ่นอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผม ครับ ก็คงพ่นเท่านี้นะครับ แต่ว่าทางดินใส่ไปแล้วนะครับ ผมโดยเฉพาะทางใบนะครับ ผม ก็วันต่อไปผมจะถ่ายคลิปต้นที่ผมแต่งกิ่งให้ชมกัน เป็นคลิปเต็มๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ
เมเม เม
ครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับ
หมอปิดปิด
ก็ ขอบคุณนะครับที่รับชมขอบคุณที่ติดตาม
บล็อกบล็อกบล็อกหัวเทียนตัวมันนี่ใส่นี่
ครับ พอดีว่าเครื่องสตาร์ทไม่ติดนะครับผม นี่ครับผสมยาเสร็จเรียบร้อยนะครับ
ผมปิดเพลงกับบล็อกหัวเทียนนะ แมนบล็อกหัวเทียนกับหกเดียวมันเนี่ย มันเข้าไปได้ไหน
ครับ ก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ ขอบคุณที่รับชม ท่านที่มาชมใหม่อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ